สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ดาวพฤหัสย้ายนะคะ วันที่ 30 เมษายนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ดูนะคะ ทุกๆราศีจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เราเริ่มจากราศีธนูนะคะ ก็บอกทุกๆคลิปนะคะ ชาวราศีธนูในศาสตร์ไพ่พรหมญาณคือคนที่เกิดเดือนธันวาคมนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีธนู ลัคนาราศีธนูนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณอยู่ราศีธนูนะคะ ก็รับฟังรับชมได้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะ ดาวพฤหัสย้ายนะคะ วันที่ 30 เมษายนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างหลังจากนี้นะคะ แล้วก็หรือจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ หลังดาวพฤหัสย้ายนะคะ 30 เมษายนนี้นะคะ นับจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เทพธิดาแมงป่องนะคะ โอ้โห หลังจากนี้อาจจะมีความตึงเครียดวิตกกังวล เงินตึงมือนะคะ ก็ไม่แน่นะ มันมีเกณฑ์ที่จะได้ของขวัญจากที่คุณเหนื่อยมานานอะที่ผ่านมาอาจจะเป็นไปได้ว่าเฮ้ย ถ้าใครมีภาวะเครียดวิตกกังวลเงินตึงมืออยู่ช่วงนี้นะคะ หลังพฤหัสย้ายไปแล้วไม่แน่ คุณอาจจะได้ของขวัญอันล้ำค่านะคะ ก็ใช้ความระมัดระวังสั่งหมั่นสร้างบารมีนะ เพราะว่าไพ่แมงป่องไพ่ใบนี้ถ้าคุณแบบ หมั่นสร้างบุญสร้างบารมีนะคะ จะทำให้คุณ ประสบความสำเร็จนะคะทีนี้เรามาดูใบที่2นะคะ ไพ่ใบที่2ว้าว เท้าทัตตรสนะคะ เท้าทัตตรสคือความฟลุกนะคะ คุณจะได้อะไรมาแบบฟลุกๆนะคะ แต่ว่าการได้มานั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมที่ทำมาด้วยนะคะ เหมือนลักษณะว่าทำอย่างไรได้อย่างนั้น ตั้งแต่ที่ผ่านมานะคะ คุณทำดีมาตลอดเลย คุณก็จะได้ดีนะคะ ถ้า ทำดีแบบเยอะมากอะทำแต่บุญสร้างบารมี พรนั้นหรือของขวัญนนั้นหรือความแบบปาฏิหาริย์ฟุกๆนั้นน่ะก็เป็นก้อนใหญ่ก้อนโตได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะแบบ ได้อะไรมาแบบฟุกๆ โดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะ โอ้โห ดีจังเลยนะคะ ไพ่เท้าทัตตรสคือความแบบ ความฟุก มีลาภลอย ลาภแบบฟุกๆมาแล้วนะคะ เอ้ย มีเกณฑ์ได้ของขวัญจริงด้วยนะ ชาวราศีธนูนะคะ หลังดาวพฤหัสย้ายเนี่ย ลาภผลฟุกๆมาแล้วนะคะ ทีนี้ใบที่3นะคะว้าย พระแม่นางกวักนะคะโอ้โหหลังดาวพฤหัสย้ายนี่โชคลาภเงินทองมาแล้วนะคะ บ้านให้โชคนะคะลองเล่นดูนะโชคแบบฟุกๆคือเหมือนแบบ มันเป็นการเสี่ยงโชคหรือได้มาแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้มาจากการทำงานอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะบ้านให้โชคอยู่บ้านแล้วสุขกายสบายใจนะคะมีเกณฑ์ที่แบบอยู่บ้านทำเงินอะ มีโชคมีลาภนะคะคือแล้วก็จะได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีจากที่บ้านด้วยนะคะคือไพ่นางกวักเป็นโชคลาภของแม่บ้านนะคะโอ้โหดวงเปิดลาภเปิดโชคเปิดนะ ชาวราศีธนูคะหลังดาวพฤหัสย้ายเนี่ยโชคดีมากนะ จากที่แบบมันเหนื่อยเหลือเกินที่ผ่านมาถ้าใครมีภาวะนี้เหนื่อยเหลือเกินเงินตึงมือนะคะมันจะกลายเป็นของขวัญแล้วนะคะดวงจะเปิดแล้วนะทีนี้เรามาดูใบที่4นะคะ ใบที่4ขุนแผนกับนางพิมพ์นะคะครอบครัวมีความสุขดีนะคะพ่อแม่ญาติพี่น้องอยู่ดีนะคะมีความสุขดีรักกันดีนะคะไพ่ใบนี้ดีนะคะขุนแผนกับนางพิมพ์คือแบบครอบครัวมีอิทธิพลต่อคุณมีความสุขดีอยู่กันแบบ ราบรื่นนะคะ มีเมตตามหานิยมด้วยนะคะผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะทีนี้เรามาดูใบที่5นะคะใบที่5ราชสีห์นะคะ หลังดาวพฤหัสย้ายนะคะอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่คุณได้เข้าไปร่วมนะคะถ้าคุณได้เข้าไปร่วมหรือมีใครมาชวนทำอะไรเนี่ยให้เข้าร่วมนะคะมันจะเป็นโอกาสที่ดีทำให้คุณเป็นที่รู้จัก หลายๆคนน่ะประมาณนั้นเลยนะ มันจะเป็นสถานการณ์บางอย่างเหมือนพวกเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีดึงพาคุณเข้าไปได้ร่วมพิธีใหญ่ๆหรือได้ร่วมงานใหญ่อะแล้วมันจะทำให้คุณน่ะเป็นที่รู้จักหรือมีชื่อเสียงขึ้นมานะคะ ถ้ามีโอกาสแบบนี้ก็ให้เข้าร่วมนะคะมันจะเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับคุณนะคะคือแบบไพ่ราชสีห์นะยืนสง่าอย่างราชสีห์เลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ ใบต่อไปโอ้โหท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ตำแหน่งงานนะคะตำแหน่งใหญ่ๆงานใหญ่ๆนะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเข้าร่วมตำแหน่งใหญ่ๆงานใหญ่ๆนะคะในวันนี้นะคะถ้ามีอะไรที่ อะไรใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ยอย่างที่บอกเลยว่าให้คว้าโอกาสนั้นไว้มันจะเป็น เพื่ออนาคตข้างหน้าอนาคตข้างหน้ารวยแน่นอนท้าวเวสสุวรรณขึ้นมานะคะช่วงนี้ถ้าคุณได้บูชาท้าวเวสสุวรรณขอพรท้าวเวสสุวรรณนี่จะมีโชคลาภแบบฟุกๆก้อนใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย นะ มีเกณฑ์ที่แบบดีมากนะคะท้าวเวสสุวรรณ โชคลาภมาแล้วนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกเลยว่าแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาของคุณด้วยนะคะ แต่ละคน โชคลาภที่มานั้นไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ สิ่งที่คุณกระทำมาที่ผ่านมานะคะ บุญเยอะก็ได้ก้อนใหญ่ บุญน้อยก็หล่น ถอยล่นลงมานะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปใบต่อไปว้ายคู่แท้ ชาวราศีธนูนะคะ ใครโสดอยู่คุณมีเกณฑ์จะเจอคู่แท้นะคะ แล้วคู่เนี่ยมาพร้อมกับความสำเร็จทรัพย์สมบัติเลยทีเดียวนะคะ มีเกณฑ์เจอคู่ที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ โอ้โห คู่แท้มาแล้วนะคะ ใครโสดอยู่นะคะ รอเลย คู่มาแล้วนะคะ ดีจังกดให้อีกทีนะคะ หลังดาวพฤหัสย้ายนับไปเลยนะ น่าจะประมาณปีครึ่งเนาะ พฤหัสย้ายนะคะ เดือนเมษา30 เมษายนนี้เนี่ย หลังจากนี้นี่เกณฑ์มีคู่มาแล้วนะ คู่แท้ด้วย แล้วมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติ แล้วมาแบบ มาพร้อมกับ คือเขามาพร้อมกับทรัพย์สมบัติและความสำเร็จอะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะ แต่อยู่ที่คุณว่าจะเปิดใจหรือเปล่านะคะ ต่อไป โอ้โห ต่อไปเนี่ย ขึ้นอยู่กับคุณเลยว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่านะคะ ช่วงหลังจากนี้ไปก็อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณต้องมีความตัดสินใจ มีความไม่แน่ใจกังวลขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะ ก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะ บางสิ่งบางอย่างถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ก็ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ไปนะคะ ช่วงนี้ระมัดระวังขาด้วยนะคะ อาจจะมีอาการแบบขาเจ็บ เคล็ดขัดยอก เป็นอะไรที่แบบตั้งแต่เอวลงไปส่วนใหญ่จะเป็นขาหัวเข่ากระดูกอะไรพวกนี้นะคะ เรื่องสุขภาพก็ระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ ความเครียดด้วยเหมือนกันนะคะ บางทีมันก็มีเรื่องให้กดดัน ความเครียดกังวลปวดหัวนะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องนี้เนาะ ต่อไปนะคะ ต่อไป โอ้โห เทพพระอาทิตย์นะคะ หลังจากนี้นะคะ มันจะมีอะไรใหม่ๆในชีวิตคุณนะคะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การได้อะไรใหม่ๆที่คุณรอคอยนะคะ ด้วยความรู้ความสามารถของคุณมีแสงสว่างนำทางแล้วว่า โอ๊ย พฤหัสย้ายนะคะ ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้ชาวราศีธนูนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วมันจะใช้ความรู้ความสามารถของคุณซึ่งดีมากนะ ตำแหน่งใหม่ งานใหม่ อะไรใหม่ๆ ชีวิตใหม่นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ พญาสุครีพคือการเปลี่ยนแปลง การทำงาน การขยันทำงานนะ หลังดาวพฤหัสย้ายนะ จะขยันทำงาน อยากทำงานทุกวัน <laughs> ยิ่งทำงานยิ่งได้เงินนะคะ ต่อไป ว้าว พระพิฆเนศทรงหนูนะคะ ชื่อเสียงลาภยศนะคะ ความสำเร็จนะคะ โอ้โห ความสำเร็จมาแล้วนะคะ ปาฏิหาริย์พระพิฆเนศทรงหนูคือความสำเร็จโอกาสใหม่ๆ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ คือของขวัญมาแล้วนะคะ โอกาสใหม่ การเริ่มต้นสิ่งใหม่หลังดาวพฤหัสย้ายนะคะ รอเลยนะคะ สิ่งใหม่ๆ และความสำเร็จด้วยจะมาถึงคุณแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูสรุปสุดท้ายใบสุดท้ายนะคะ โอ้โห พระเกศมงคลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในทุกด้านนะคะ คุณจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ หรือคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การสนับสนุนดูแลนะคะ ไม่ว่าเรื่องใดนับจากนี้ไปหลังจากที่ดาวพฤหัสย้าย คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำคอยช่วยเหลือมีเกณฑ์เดินทาง เจอชาวต่างชาติ เกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็เกณฑ์ต่างประเทศโดดเด่นมากนะคะ หลังจากนี้ไปนะคะประมาณนี้นะคะ มันอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะ สร้างบุญสร้างบารมีแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนับจากนี้ไปนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ นี่คือคลิปพิเศษหลังดาวพฤหัสย้ายนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ